พอผมย้ายผมไปเยี่ยมหมู่บ้านได้ยินแต่เสียงผู้ปกครอง ด่าลูกโทษครู ด่าลูกว่าลูกไม่ดีครูก็โทษนักเรียนว่าไม่ดี ด่าลูกว่าพ่อแม่ ถางดินนาฟัน พ่อแม่ถางฟันดินนาจนฟ้าสาย เอ็งสบายอัดบุหรี่มีความฝัน พ่อแม่กินข้าวกับเกลือไม่เที่ยงวัน ทุยสันดานดื่มลีโอโทษไอเวน ด่าลูกไม่ดีกินเหล้าเมายาเฝ้าแต่โทรทัศน์ไม่ช่วยทำงาน ลูกมาโรงเรียนก็ร้องไห้ครับไม่มีกำลังใจมาเรียนหนังสือ มาเหมือนคนไม่มีหัวใจ ครับโดนดุโดนด่าโดยพ่อแม่ไม่ดูตัวเอง ผลสุดท้ายเด็กมันย้อนคืนครับ เด็กมันวิเคราะห์เป็นครับมันคิดเป็น จะหวังพึ่งพ่อแม่ก็แย่จัด จะพึ่งวัดพระก็แย่ยากแก้ไข จะพึ่งครูครูก็เลวเหลวแหลกไป จะพึ่งใครกันดีหนอท้อใจจริง แต่มันฉลาดครับมันวงเล็บว่าครูบางคน เราก็มาคิดทำยังไงดีก็เลยประชาคมหมู่บ้านครับมาคุยกันครูนักเรียนผู้ปกครองทำยังไง จะแก้ปัญหาไหมถึงจะไม่ด่ากัน เขาก็บอกว่าแก้ ให้ผอ.เป็นผู้นำเชื่อใจผอ.ทำไงเขาถึงเชื่อเพราะผมไปสร้างความให้อันดับแรกให้เขาชอบ ให้เขาเชื่อ และเขาก็ชื่นชมเขาก็เชื่อชูเขาก็เชียร์แล้วต่อมาเขาก็ช่วย มันจึงสำเร็จครับ ครับ ช่วยยังไงครับอันดับแรกช่วยมาเป็นกรรมการสถานศึกษาให้โรงเรียน53คนครับเวลาประชุมเต็มห้องครับครู4คนเหมือนครู100คนครับ เขามาช่วยครับ ผมก็เริ่มทำงานครับเริ่มลุยทีนี้ พอจะปล่อยการศึกษาไทยไร้ที่พึ่งเด็กถูกดึงหลงทางสร้างปัญหายิ่งเติบโตยิ่งโง่เขลาเบาปัญญาการศึกษาไร้ประโยชน์และจะมาโทษครู เราไม่อยากให้เขาโทษ เราต้องสร้างใหม่ครับ ให้เขามีความรู้คู่ความคิด มีดวงเทียนเป็นเข็มทิศนำวิถีให้เขามีความรู้คู่ความดีชีวิตนี้จึงมีค่าสง่างาม เพราะฉะนั้นเมื่อเขาให้เราเป็นผู้นำเราก็ต้องสร้างภาวะผู้นำครับการขาดผู้นำที่ก้าวหน้าการพัฒนาจะล้มเหลว ผู้นำไม่ใช่คือคนที่เขาอยากเดินตามนะครับ แต่ผู้นำคือคนที่เขาอยากทำตาม ผู้นำไม่ใช่ผู้ที่พาคนอื่นเดินแต่คือผู้ที่คนอื่นอยากเดินตามครับ ผู้นำดีมีวินัยและใจพระพาคณะก้าวรุดถึงจุดหมายผู้นำชั่วมั่วจิตติดอบายพาสมุนวุ่นวายฉิบหายตาม เพราะฉะนั้นเขาให้เกียรติเราเราก็ลุยครับสร้างทางเลือกให้เขาสองทาง ครับจะเอาแบบไหนจะเอารวยแต่ทุกข์หรือจะเอาสุขแต่จน สร้างบ้านตัวอย่างขึ้นในโรงเรียนเป็นตัวอย่างเพื่อสอนเขาเตือนสติเขาบ้านนี้บ้านหลังเล็กที่โรงเรียนผมนะครับบ้านพอเพียงบ้านตัวอย่างปลูกมะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอฟักแตงแตงโมชัยโยโหหิวหัวตะไคร้หัวตะไคร้ใบมะกรูดใบกะเพราอะไรปลูกหมดไม่ต้องซื้อเขากินเขียนป้ายเอาไว้บ้านหลังเล็กๆบ้านเอ๋ยบ้านน้อยแม้จะได้ราคาค่าอาศัยแต่เป็นที่รักรวมร่วมจิตใจเหนื่อยจากไหนกลับถึงบ้านสรานรมทั้งพ่อแม่ลูกห้อมล้อมอยู่พร้อมหน้าจำนันจารมรื่นไม่ขืนขมถึงเหนื่อยยากหากแต่จากรักชื่นชมบ้านนั้นสมเป็นสถานวิมานเอ่ยนี่คือทางเลือกหนึ่ง ทุก รวยแต่ทุกข์กับสุขแต่จนนะครับสุขแต่จนบ้านหลังเล็กๆและทีนี้เขียนอีกป้ายนึงบ้านหลังใหญ่ครับหลังละ300,000 3-4 ชั้นบ้านเอ๋ยบ้านใหญ่แม้จะใช้เพชรพลอยห้อยทุกเสาหากเป็นที่บาดหมางไม่สั่งเศร้าใครเดินเข้าถึงบ้านผลาญเจียนตาย ทั้งพ่อแม่ลูกเต้าผีเข้าสิงต่างก็วิ่งเพ่นหนีไม่รู้หายถึงเปี่ยมพร้อมทุกอย่างต่างสบายบ้านนั้นหมายเป็นนรกตกทันที พี่น้องชาวบ้านกรรมการครับเราจะเลือกอยู่บ้านแบบไหนครับจะอยู่หลังใหญ่แต่ทุกข์ไม่อยากอยู่โอ้อยากผูกคอตายมีปัญหา หรือบ้านหลังเล็กๆจนๆก็ช่างแต่มีความสุขครอบครัวอบอุ่นเลือกเอาได้อย่างเสียอย่างชีวิตไร้สาระขนาดนี้ยังไม่สายเกินที่จะแก้ไขแม้ชีวิตเหลือน้อยลงเพียงใดควรภูมิใจที่ได้ทำดีทัน ใครจะเห็นหรือไม่เป็นไรเล่าควรเลือกเอาความดีที่สร้างสรรค์ใครจะเห็นหรือไม่ไม่สำคัญใจเรานั้นรู้ว่าดีเท่านี้พอ เดี๋ยวนี้ไม่มีใครช่วยเขาได้หรอกนอกจากครูครับโลกนี้กว้างใหญ่ไพศาลอาจต้องแหลกลานเป็นผงหากครูไม่ช่วยทำรงโลกคงย่อยยับอับปางโลกนี้มีค่าน่าอยู่ได้ครูขยันสรรสร้างมีครูชี้นำทำทางทุกอย่างใสสวยด้วยมือครู